สวัสดีค่ะ เห็ดที่กำลังเก็บอยู่นี้คือเห็ดถั่ว มีชื่อเป็นภาษาอังกฤษว่า Shaggy Mane นะคะ เริ่มเก็บเห็ดถั่วเมื่อปี 2019 ชอบเก็บเห็ดถั่วเพราะว่าเวลาเจอเห็ดถั่วก็จะเยอะแบบนี้ค่ะ เยอะมากๆที่เก็บอยู่ตรงจุดนี้ คือมีอยู่จุดเดิมเท่านี้แหละค่ะที่เก็บมาตั้งแต่ปี 2019 เวลาเห็ดถั่วเกิดมาเนี่ยจะเป็นกอใหญ่ๆติดกันเยอะๆแบบนี้ค่ะ เก็บสนุกแต่ว่าเวลาดึงดอกเห็ดนั้นต้องคอยระวังไม่ให้ดอกเล็กๆติดมาด้วย สังเกตให้ดีๆจะมีดอกเล็กๆช่วงที่เก็บเห็ดถั่วนั้นอากาศบางวันก็ติด ไม่ใช่ติดลบค่ะ อากาศบางวันตอนกลางคืนจะเป็นจุดเยือกแข็ง คือจะทำให้ดินแข็งเหมือนกับเป็นน้ำแข็งเลยค่ะ ก็จะทำให้ดอกเห็ดถั่วถูกความเย็นนั้นลวก ติดกันเป็นกระจุกเป็นก้อนอย่างนี้ค่ะ ถ้าดอกไหนยังเล็กอยู่ก็ต้องเอาเศษไม้เนี่ยกลบเอาไว้ ปกติแล้วเห็ดถั่วจะเกิดอยู่ตามสนามหญ้านะคะ ถ้าเกิดอยู่บนสนามหญ้านั้นดอกจะสวยมากเลย แต่ตรงนี้เขากลับมาเกิดตรงที่มีเศษไม้กลบเอาไว้นะคะ จะเห็นเมื่อสักครู่นี้ดอกเห็ดถั่วเนี่ยค่ะ เน่าเลยเพราะว่าอากาศตอนกลางคืนเย็นถึงจุดเยือกแข็ง ดอกเล็กๆก็ยังมีอยู่ ดอกไหนยังเล็กอยู่มากก็เอาเศษไม้กลบไว้ก่อน เห็ดถั่วต้องล้างเศษดินออกให้หมด ไม่งั้นแล้วกินไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าเวลาเคี้ยวไปเนี่ย มันจะไปเคี้ยวเอาเศษดินที่ติดมากับขาดอกเห็ดนั่นนะคะ วันนั้นนะเก็บได้เยอะ เก็บได้เยอะทุกวันเลยขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่แวะเข้ามาชม ไว้พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ